สวัสดีค่ะ ที่รักของ Enjoy ทุกๆคนนะคะ ที่รักคะผู้ป่วยมะเร็งสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองในการเอ็กซเรย์ได้ฟรีค่ะ มีวิธีการแบบนี้นะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีที่รักของ Enjoy ทุกๆคนนะคะ พบกับ Enjoy สาวน้อยมหัศจรรย์ค่ะ เราจะมีวิธีอะไรที่จะช่วยให้การเอ็กซเรย์ประหยัดค่าใช้จ่ายมากยิ่งขึ้น โดยใช้สิทธิ์บัตรทอง เรามาหาคำตอบกันค่ะ ที่รักคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดสำหรับการสแกนหรือว่าการเอ็กซเรย์นั้นถ้าเป็น CT สแกนหรือว่าเป็น MRI จะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ ซึ่งการสแกนหรือว่าการเอ็กซเรย์นั้นเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาทต่อครั้งนะคะ แต่เราสามารถที่จะให้คุณหมอส่งตัวให้กับเราได้นะคะ จะเป็นที่โรงพยาบาลหลักที่พร้อมในเรื่องของเครื่องมืออยู่แล้ว หรือว่าจะให้คุณหมอส่งตัวไปยังสถานพยาบาลนะคะ ที่ให้เราเนี่ยจะไปทำการสแกนหรือว่าไปเอ็กซเรย์ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ถ้าเรามีคุณหมอรับรองหรือว่าคุณหมอส่งตัวก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายจากการสแกนหรือว่าการเอ็กซเรย์นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง บุญรักษา รักนะคะคนดี บ๊ายบาย